วันนี้เราเนชั่นสุดารวมมิตรเลย
รวมมิตร
ใครบ้างตอนนี้ที่กำลังแบบคิดจ้องล้มนายก
อ้าว
โอ
หลักสูตรร้วมมิตร
ไอ้นั้นรวมมิตร
อ๋อรวม
ไอ้นั้นของพี่ขิน ว่าใครบ้างที่แบบรวมกันแบบจะล้มนายก
ครับ
แล้วก็แน่นอนเรื่องสวอะไรก็ว่าไป
ครับ
อันแรกเลยตั้งแต่ต้นเลยนะ
อ้าว
ที่คิดจะล้มนายกตั้งแต่วันโหวต 22 สิงหาปีที่แล้วเลย
ครับ กลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันเหรอ
กลุ่มบ้านป่าทั้งบ้านป่าตัวจริงและสวสายบ้านป่า
ซึ่งตอนนั้น 22 สิงหานะถึงวันนี้
อืม
10 เดือนผ่านไปยังไม่ล้มความคิด
เอาก็ปรากฏการณ์มาแล้ว อภิปราย แบบทั่วไปมาตรา 153อันนั้นเจตนา
เขาเชื่อมโยงไหม
ครับ ต่อมาตอนนี้สถานการณ์ของบ้านป่าสายสัมพันธ์ของบ้านป่ากับรัฐบาลงอนแง่นครับ
บิ๊กบ้านป่าเป็นไง เพราะนี้เหรอไม่ดี
งอนแง่นไม่ดีเลยโดยเฉพาะหัวหน้า
กับแล้ว หัวหน้ากับใคร
กับรัฐบาลครับ
นี่นายกกับหัวหน้าพรรคไม่ได้คุยเลยเหรอ
ไม่คุยเขาคุยผ่านเลขาธิการพรรค
ไม่คุย
เลขาการพรรคชื่ออะไรครับ
ชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ร้ายกว่านั้นการที่คุณทักษิณชินวัตรโยนระเบิดลูกใหญ่ปึ้งเข้าไปปัญหาที่เดียวคือที่ป่า เปรี้ยงเดียวคุณดูไม่มีปฏิกิริยาใดๆตอบโต้จากสมาชิกเลย
โอ้ ไม่มีทิศทางว่าจะดีขึ้น
ใช่
มีทิศทางที่จะแย่ลง
แย่ลงครับ
เพราะฉะนั้นตรงจับตากับปรับครม.ไหมตรงนั้น
บ้านป่าตอนนี้ยังเดินเกมเรื่องเดียวครับ
ครับ
มีโอกาสล้มเมื่อไหร่สอยเมื่อนั้น
และแต่ต้องบอกว่าถ้าเมื่อไหร่นายกรอด
โอ้โห
รัฐบาลมีเสถียรภาพบ้านป่าอาจจะกระเด็นออกจากรัฐบาล
โอ้โห
ถูกต้องครับแต่ไม่ใช่ทั้งพรรคนะ
บ้านป่าครั้งแรกยัง ทำไมยังพักอ่ะ
เฉพาะบ้านป่าประมาณ 4-5 คน
เฉพาะ ก็นี่ไง ครับก็ที่บอกว่าบ้านป่าผมไม่ได้บอกพลังประชารัฐ
ไอ้นั้นคือ step แรกเมื่อ 22 สิงหาปีที่แล้ว
ครับ
step ที่ 2 สวยื่นซักฟอกทั่วไปครั้งแรกตั้งแต่มีสวเลยเชื่อมโยงบ้านป่าไหม
ที่บอก ก็เชื่อมโย
เอาเชื่อมโยงอีกเหรอ
งเพราะเป็นสวที่ หลักๆเนี่ยคือไม่โหวตให้นายก
ใช่
ไม่โหวตให้นายกและที่ผมบอกนะเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าใช้มาตรา 153 ของรัฐธรรมนูญอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติหลักๆซักเรื่องอะไร
ปัญหาเศรษฐกิจ
ไม่หาเศรษฐกิจ
โอ้พูดเรื่องนี้ยังไงก็ได้ใจคน อันที่สองเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งพุ่งเป้าไปที่
คนชั้น 14
คุณทักษิณ
ใช่
และต่อมาโฟกัสไปเรื่องหนึ่งก็คือดิจิทัล
ตอนนั้น
ครับ
วอลเล็ต
คือทำหน้าที่
คนละหมื่น
ต้องบอกว่าทำหน้าที่ฝ่ายค้านสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าฝ่ายค้าน
ใช่
ตอนนั้นคิดว่าการยื่นอภิปรายเป็นการซักฟอกทั่วไป เป็นการตอกลิ่มและเป็นการโยนระเบิดทิ้งสุดท้ายเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร
ต้องบอกต้องย้อนกลับไปทวนความจำนะการซักฟอกทั่วไปของสวช่วงนั้นอ่ะมันมาสอดคล้องกับปปช.หลายคนยังมีการเชื่อมโยงไหม
ครับ เชื่อมโยงกับบ้านป่า
เชื่อมโยงกับใครครับ กับป่า คือมันต่อเนื่องกันเลยนะต่อเนื่องกันเลยนะปปชตอนนั้น
นี่ ผมว่าเจ้าป่านั้นมีฤทธิ์มากเลยนะ
มาก
เดินเกมอะไรก็แล้วแต่
อ้าว
ทุกอย่างมีกระบวนการหมด
พี่โอเราก็รู้กันอยู่
เรารู้กันอยู่
ว่าบ้านป่าเนี่ยนะมี
มีนก
คนของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในองค์กรอิสระหลายองค์กร รวมทั้งปปช.
ปปชนะ
บิ๊กโจ๊กอ่ะ
บิ๊กโจ๊ก
เคยแฉมาแล้วทีหนึ่ง
ไอ้นิดบิ๊กโจ๊กก็ยอมรับนะปัจจุบันก็ต้องดูแลท่าน เพราะท่านทำให้ผมมีจนบัตรป่านี้
ครับ
และเคยมีเอาบางท่านไปเจอบางท่านมาแล้ว
หนังสือที่ร้องปปช.ที่แถลงใช่ไหม
ก่อน ใช่
ใช่
จดหมายของบิ๊กโจ๊ก
ไปเอาคนบางท่านไปเจอท่านสุดท้ายท่านคนนั้นได้เป็น
นะ
โอ้โห
แล้วก็ปปช.ก็ทำงานสอดคล้องกับสว
ใช่
เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อ้างปปชเลยนี่
ครับ
แสดงว่าเกมในแต่ละเกมที่เดินไปไว้เนี่ยมัดขานายกรัฐมนตรีไว้อยู่ที่ปปช.อยู่ที่ศาล
และนอกจากมัดขาแบบนั้นเนี่ยล่ามโซ่
ยังไม่จบครับ ล่ามโซ่อีก
ต้องบอกล่ามโซ่ยื่นเรื่องตีความจริยธรรมนายกรัฐมนตรีต่อศาลรัฐธรรมนูญในการตั้งคุณพิชิตชื่นบาน ซึ่งตอนนี้ นายกเดินไปไหนก็เดินไม่ได้ไกล
มันมีสุญญากาศทางการเมืองไงสุญญากาศ
เนี่ยนายกเศรษฐา ทวีสินเป็นนักธุรกิจไม่ค่อยเข้าใจบริบททางการเมือง
คือ
มองให้รอบด้านจะเห็นองคาพยพว่า1 2 3มาจากที่เดียวกัน
การที่ไปยื่น
และใครยื่นอีก
ต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือ10 40 สวกลุ่มเดียวที่อภิปรายใช่ไหม
ใครอีก
ใช่
กลุ่มเดียวที่ไม่ค่อยโหวตนายกกลุ่มเดียวที่มีการซักฟอก
ถูกต้อง
และกลุ่มเดียวที่ยื่น <laughs> ในศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
ครับ
โอ้
ทุกคนเป็นองคาพยพเดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันล่ามโซ่ครับ
ทีนี้ ครับ
โหนี่
แล้วก็ถึงแม้ว่านายกจะบินไปไหนได้เนี่ยบินไปแล้วพูดเต็มที่แต่คนไม่เชื่อเต็มที่
ใช่ ใช่ปัญหาคือความไม่ไว้วางใจว่าจะเดินหน้าไปได้มากน้อยแค่ไหนในบริบทว่าหนึ่งจริยธรรมตอนนี้คดีของคุณพิชิต
ครับ
รออยู่
ครับ
เห็นไหมฮะต่อมาเรื่องที่ปปช.ก็รออยู่
ครับก็ต้องรอนะฮะเพราะว่ามีการเสนอเอกสาร
เลือก ไปแล้ว
พยานต่างๆแล้วก็จะมาวันที่10 กรกฎาคมนะที่ศาลรัฐธรรมนูญนัด
ครับ
คดีนี้น่าจะประมาณเดือนไหนกรกฎาคม
มาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ประมาณปลายเดือนกรกฎาคมน่าจะรู้ผล
ปลายเดือนใช่ไหม ก่อนหรือหลังก้าวไกลคิดว่า
ก่อน
ผมว่าน่าจะก่อนนะ
ก่อนก้าวไกลเหรอ
ก้าวไกล
ก่อนก้าวไกล
และก็มีแนวโน้มว่าฟ้าเปิด
โอ้
ฟ้าเปิดแต่ถึงว่าฟ้าเปิดมรสุมก็ยังไม่หมด
เห็นว่าตอนนี้มีเลขวิ่งเหรอ72กับ63เหรอ
ยังไม่หมด
ก็เขาบอกว่า52
52โอ้โหอะไร52ที่ไหนอ่ะมัน9
อันนี้ทางหนึ่ง
72 63
72 63 5 นี่ผ่าน
7 2 6 3
ดูให้ดีนะ เขาวิ่งกัน2 กับ 3
เหรอ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีมีพยานปากเอกสำคัญคือเลขาธิการ
มา ยังมีอีก
คณะรัฐมนตรีจะไปเบิกความว่าทำไมตัดสินใจแบบนั้น
นั่นคือกับดักต่างๆรวมมิตรในการที่จะล้มนายกยังมีต่ออีก
เรื่องตำรวจ
ตำรวจ
ระเบิดลูกใหญ่
อันนี้ยังมีกัน
ตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเซ็นให้บิ๊กต่อกลับไปเป็นผบ.ตร.คืนตัวจากสำนักนายกไปผบ.ตร.ทำให้บิ๊กโจ๊กออกมาเดินหน้า
ครับ
ในการที่จะตอนนี้ยิ่งไปบอกว่าคำสั่งของการที่ คุณกิตรัตน์
พันเพชร
พันเพชรเนี่ยนะ รักษาการผบ.ตร.ในขณะนั้นเซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกชอบแล้ว ในฐานะประธานที่ประชุมเนี่ยบิ๊กโจ๊กประกาศฟ้อง
นี่
นี่
กรณีของบิ๊กโจ๊กอาจจะมองในมิติว่านี่คือเฉพาะบุคคลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้านำความสัมพันธ์มาร้อยเรียงกันจะเห็นเรื่องหนึ่งเกี่ยวพันกับบริบทแทบทั้งสิ้นคือการล่ามขานายกรัฐมนตรี
ล่ามขาหรือว่าจ้องจะล้มเลย
ตอนนี้ถ้าเขาไม่ได้กลับเขาต้องล้มแน่วันก่อนเนี่ยพี่โอพี่วีทราบข่าวใช่ไหมปปช.พิจารณา
ใช่
เรื่องนายกเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยชอบหรือไม่ชอบ
โอ้เถียงกันหนักมากเถียงกันหนักมาก
สัปดาห์ที่แล้วนะ
52ไอ้นั้น52
52
ไอ้นั้น52
ในปปชเนี่ยมีอยู่2ท่านเสียงแข็งมากคือการเอาผิดนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้
ยังไม่เอาผิดเขาบอกให้ตั้งอนุสอบ
อนุสอบเลยเอาเรื่องนี้เลย
วอแหวนออ่างไง
ประมาณนั้น
สองเสียงเหรอ
กระทรวงอว
เดี๋ยว
ต้องอว
ในปปชเนี่ย
มี
7 คน
วอแหวน7 คน
7 คน
2 คนวอแหวนกับออ่างโอ้โหยัน
เสียงแข็ง
เลย
เสียงแข็ง
บอกว่าต้องใช้เวลาในการเคลียร์และคนเคลียร์นะอยู่ข้างนอกด้วยนะถึงออกมาเป็นมติว่ายืดระยะเวลาในการสอบ
รอดไปนายกรอดไป step
รอดไปอีก step นึงอย่าสะดุดแล้วกันเสียงคำรามจากบ้านป่ามันคึกคัก
แต่ไม่ใช่บ้านป่าสายเดียวนะในรัฐบาลเนี่ยยังมีคน จ้องที่จะอาจจะไม่ล้มแต่ขอขึ้นแทน